ที่ผ่านมาเนี่ยราหูค้นทรัพย์เรื่องเงิน
ค่ะ
หาเงิน
ราหูมีฤทธิ์
อืม
ก็คือแค่หนุนดวงกับดวง
ค่ะ
อืม
แต่เนี่ยถ้าเราพกเนี่ย กาลเวลาคือสุริยะและจันทราไม่ส่งผลร้าย เขาเชื่อว่าเยาข้อหามยามร้ายดวงตกทั้งหมดมาจากวันเวลาเลิกยาม
อืม
อืม
แต่ในการที่จะทำให้ได้ผลจริงเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึง
สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็พบกับ นิตยสารแม่นาคนะครับ ในรูปแบบของ YouTube Channel เมื่อเช้าเนี่ยฮะมีโอกาสไปทำบุญที่วัดสว่างอารมณ์ แคแถวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ก็ได้มีโอกาสเจอกับ หลวงพ่อแป๊ะนะฮะ ผมไปถึงวัดเนี่ยประมาณ8 โมงเช้า ก็เห็นหลวงพ่อแป๊ะเนี่ยท่านเดินตรวจนะฮะบริเวณวัด หลวงพ่อแป๊ะนี่ท่านแม้ว่าอายุของท่านจะค่อนข้างมากแล้วแต่ร่างกายสุขภาพของท่านแข็งแรงนะแข็งแรงมากๆเลย อย่างคนที่ไปวัดสว่างอารมณ์เนี่ยหลายคนก็คิดว่าไปขอโชคลาภแน่นอนฮะ วัดสว่างอารมณ์นี่เป็นสถานที่ซึ่งบอกว่ามีรูปเคารพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะฮะ แต่หลายคนเดินปั๊บเข้าไปก็เลี้ยวซ้ายเลยนะฮะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บน วิหารนะฮะ ศาลาการประเรียนซึ่งมีเยอะนะฮะแต่จริงๆแล้วนะไฮไลท์เนี่ยเพื่อนๆลองเดินแยกขวา จะเจอสถานที่ที่หลวงพ่อแป๊ะนะฮะท่านใช้ต้อนรับลูกศิษย์นะฮะก็เป็นสถานที่เรียบง่ายนะฮะ จะติดกับคลองที่มีบัวนะฮะ บัวนี่โอ้เดินเช้าๆสวยนะฮะถ้าเป็นช่วงเย็นๆนี่ยิ่งสวยเลยนะฮะ บริเวณเดียวกันนะฮะใกล้เคียงกันนะมันจะมีศาล เรียกศาลศาลาหรือว่าบ้าน ของกุมารนะฮะกุมารของ หลวง วัดสว่างอารมณ์เนี่ยก็มีชื่อว่า ไอ้ไข่นะครับวัดสว่าง สามนครไอ้ไข่ วัดสว่างสามนครนะฮะ ก็ ถือว่าเป็น กุมารทองที่ให้โชคลาภ นักเสี่ยงโชคมากมายนะฮะที่คนรู้นะที่คนรู้นะฮะบางคนก็ไม่รู้ว่าบริเวณเนี้ยมีไอ้ไข่นะฮะจริงๆแล้วไม่อยากเรียกไอ้ไข่เลยนะฮะอยากจะเรียกว่าตาไข่มากกว่าเพราะว่าท่านมีอายุมากกว่าเราสมัยหลวงพ่อทวดด้วยซ้ำไป แต่คนใต้เขาบอกว่าเรียกไอ้ไข่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้ไข่ไอ้ก็คือพี่ จริงหรือเปล่ายังสงสัยอยู่นะฮะ ก็เอาพี่กับพี่ แต่ข้างบนศาลาหรือว่าศาลของกุมารนะครับ มีรูปเคารพของ เรียกตาไข่ดีกว่านะเรียกไอ้ไข่แล้วมันติดยังไงไม่รู้ตะขิดตะขวงใจ ของตาไข่นะฮะอันนี้เอามาจากวัดเจดีย์เลยนะครับหลวงพ่อแป๊ะท่านไป นำมานะฮะ ข้างบนเนี่ยโหเห็นแล้วเจ้าพระคุณลุนช่องเลยชุดเครื่องแบบทหารหนังสตงหนังสติ๊กเครื่องเซ่นไหว้กุมารนี่ใช้เครื่องเซ่นไหว้นะเยอะมากเลย เจ้าหน้าที่ดูแลบอกนี่เอาออกมาแล้วบางส่วนนะ โอ้โหเจ้าพระคุณลุนช่อง นี่แสดงว่าให้โชคลาภคนไม่รู้จักจบจากสิ้นนะเนี่ยเยอะมากๆเลยเพื่อนๆเห็นแล้วโอ้โหตาย แอบกระซิบถามบอกมีไหมประเภทให้รางวัลติดๆกันบอก อย่าว่าแต่ติดๆกันเลยเอาเป็นว่ารางวัลที่หนึ่งเคยให้มาแล้วอ่ะโอ้โหเราก็งงเลย เฮ้ยกุมารสามเทพเนี่ยเหรอไอ้ กุมารไอ้ไข่ของวัดสว่างสามนครเนี่ยเหรอบอกใช่ ให้มาแล้วรางวัลที่หนึ่งอ่ะ แม้แต่สามตัวบน ก็ให้มาแล้วติดๆกันเป็น10 งวดนะ คือที่พูดนี่ไม่ใช่ลอตเตอรี่เลยนะหวยใต้ดินล้วนๆเลยนะ บางทีเราก็ต้องเบรกไว้หน่อยพูดมาเดี๋ยวเขามองว่าไป สนับสนุนการพนันซื้อลอตเตอรี่เพราะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยอย่างน้อยรางวัลข้างเคียงมันมีนะฮะ อย่างตัวผมเองนี่นะคุยกับเพื่อนๆนะ บางทีเนี่ยไอ้ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี่มันอร่อยวะ เราก็ดันด้นไปกินนะบางทีเนี่ยโอ้โห ก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านเนี่ยมีเยอะ แต่ทำไมต้องไปกินร้านเนี้ย เพราะว่าร้านเนี้ย มันอร่อยอะมันก็ไม่อร่อยอะไรมากมายแต่เราอยากไปอะ ตรงเนี้ยเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าคาถาทวนน้ำวนดลจิตดลใจให้เราเนี่ยวนเวียนไปตลอด เป็นเรื่องของเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลประเภทช่วยในเรื่องค้าขาย เพื่อนๆจะค้าขายทำอะไรก็ตามนะครับอย่าคิดว่าตัวเองเก่งอย่าคิดว่าตัวเองมีฝีมือในการทำอาหารอย่าคิดว่าสถานที่ตัวเองนี่มีที่จอดรถมากมายแล้วคนจะเข้ามาอุดหนุนใช้บริการ ผมเห็นหายนะมาหลายหลายเจ้าแล้วนะครับ มันไม่มีอะไรที่จะดึงดูดใจลูกค้าให้เข้ามาติดอันนี้สำคัญแต่หลายคนมองข้าม วัตถุมงคลที่เป็นตัวช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายอะไรก็ตามเนี่ยผมเคยบอกหลายทีแล้วนะครับว่าหนึ่งคุณทำตัวคุณเองหรือยังนะฮะหน้าตาคุณยิ้มแย้มแจ่มใสไหมพนักงานต้อนรับดีไหมสถานที่สะอาด ที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ ไม่ใช่ว่ามากินทิ้งที่จอดรถอยู่ ไอ้ตรงริมถนนแล้วชาวบ้านก็ต้องมา นี่มันเลื่อนรถมันเลื่อนรถเนี่ยกินไม่มีความสุขอะนะฮะเอาละคุณมีทำเลดีทุกอย่างดีแต่คุณก็ต้องลงทุนสูง คุณสูงอีกนิดนึงแต่ไม่สูงจนเกินไปคือบูชาวัตถุมงคลนะครับผมจะบอกหลายทีแล้วว่าวัตถุมงคลมันจะต้องมีพิธีปลุกเสกนะฮะพิธีปลุกเสกปัจจุบันไม่มีนะครับผมพูดได้เลยว่าน้อยมากๆแต่มีน้อยมากๆแต่วัตถุมงคลของอาจารย์ใหญ่ของผมเนี่ยคือท่านอาจารย์แขกเนี่ย ท่านปลุกเสกของผมปลุกเสกตลอดนะฮะอย่างกับวัตถุมงคลที่ผมจะแนะนำก็คือ องค์เสด็จปู่ราหูโพธิสัตว์ ขอเรียกเต็มยศว่าองค์เสด็จปู่พญาราหูโพธิสัตว์เนื่องจากท่านจะเป็นพระโพธิสัตว์ในอนาคตนะฮะ เรามาเรียกกันสั้นๆว่าพระราหูนะฮะพระราหูหรือพญาราหู ท่านอาจารย์แขกนะครับเป็นอาจารย์ฆราวาสที่สามารถที่จะใช้ญาณอย่างติดต่อสื่อสารกับองค์เสด็จปู่พญาราหู ผมคิดว่าคนเดียวที่ทำได้และสังเกตว่าวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกถ้าเป็นรูปของพญาราหูเป็นรูปของท้าวเวสสุวรรณเป็นรูปขององค์ปู่พญานาคเนี่ย จะมีอำนาจพุทธคุณอำนาจเทวคุณสูงมากๆเลย บูชาเนี่ยเห็นผลรวดเร็วด้วยนะครับ เรียกว่าบูชาแล้วลูกศิษย์ลูกหาไม่เสียดายเงินนอกจากไม่เสียดายเงินแล้วก็ยังบอกต่อด้วยว่าเฮ้ยเพื่อนบูชาเถอะของอาจารย์ท่านนี้ใช้ได้วะ ตรงเนี้ยบอกต่อยิ่งดีกว่าที่เขียนลงในหนังสือแม่นาคหรือว่ายิ่งดีกว่าที่ผมพูดใน YouTube อีก YouTube ของผมก็แค่บอกประชาสัมพันธ์นะฮะว่า ท่านอาจารย์แขกออกวัตถุมงคลรายการนี้แล้วนะบูชาเถอะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ราคาเอื้อมถึงนะครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆบอกว่าตอนนี้ไม่มีเงินก็ไม่มีเงินไม่เป็นไรเก็บไว้นะฮะตอนนี้สภาพเศรษฐกิจมันมีแนวโน้มจะดีรัฐบาลใหม่ก็ท่าทางจะมองคนรากหญ้าเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นคนรากหญ้าเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อในวัตถุมงคลมากที่สุดผมบอกเลยคุณขายวัตถุมงคลกับคนมีสตางค์เนี่ยค่อนข้างยาก แต่คนรากหญ้าเนี่ย เขาอยากจะบูชาเพราะเขามีความเชื่อว่าชีวิตจะดีขึ้นนะครับตอนนี้เพื่อนๆก็หลายคนก็บอกว่าโอ้โหอยากจะบูชาแต่ว่าเงินมันไม่มี นี่ฮะตอนนี้โอกาสมาถึงแล้วเรามีเงินก้อนหนึ่งเป็นก้อนสุดท้ายบูชาวัตถุมงคลทำเลเรามีสถานที่เราดีเรามีฝีมือในการทำอาหารต่างๆเรามีฝีมือในการขายของเนี่ย ตัวช่วยอีกนิดเดียวคือวัตถุมงคลฮะดลจิตดลใจลูกค้าให้มาบูชาวัตถุมงคล ผมถือว่าเป็นอะไรที่สำเร็จง่ายๆนะเพื่อนๆวัตถุมงคลรายการนี้ก็คือพญาราหูผ่าตะวันเหนือดวง ดวงของคนเราเนี่ยหลายคนบอกว่าดวงของเราพระพรหมก็เป็นผู้ลิขิต ท่านอาจารย์แขกบอกไม่ใช่ ดวงของเราเราต้องลิขิตตัวเองได้บางคนบอกเป็นไปไม่ได้ใช่ครับเป็นไปไม่ได้แต่มีตัวช่วยที่จะมันทำให้เป็นไปได้ก็คือองค์เสด็จปู่พญาราหูพระโพธิสัตว์ของเราเนี่ย เมื่อท่านเข้ามาเราฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานท่านมาเนี่ยองค์เสด็จปู่พญาราหูจะบอกเลยว่าลูกต้องการอะไร เดี๋ยวปู่จะช่วย กำหนดตัวเองได้ชีวิตเราทำไมเราต้องให้คนอื่นมากำหนดชีวิตเรา เราออกจากบ้านเนี่ย เราขับรถเนี่ย เราบอกสิวันนี้เราจะไปเที่ยวจังหวัดนครปฐม ทำไมเรานั่งแท็กซี่ไปเรียกแท็กซี่ไปแท็กซี่ถามพี่จะไปไหนบอกจะพาไปไหนก็ได้ มันก็พาไปที่เราไม่อยากไป แต่เรามีรถของเราเองเรากำหนดชะตาชีวิตในการเดินทางของเราเองแน่นอนเลยวัตถุมงคลนี่เป็นตัวช่วยได้เป็นอย่างดีแล้วบอกเลยว่าองค์ปู่พญาราหูเนี่ย ท่านอาจารย์แขกบรรตัดสยามอาจารย์ใหญ่ของผมเนี่ยท่านทำได้ดีที่สุด ผมไม่ใช่ว่าผมยกยอโอ้โหเพราะอาจารย์แขกให้โฆษณาอะไร ผมจึงเชียร์ สายส่งของผมมาคุณใหญ่วรศาสตร์เนี่ยคุณใหญ่วรศาสตร์นี่อยู่ในวงการวัตถุมงคลมาเป็น10 ปีนะวงการสายมูสายพระเวทเนี่ยผมนั่งคุยกับคุณใหญ่เมื่อ 2-3 วันนี่เองฮะ เราไปเคลียร์หนังสือกันนะฮะ คุณใหญ่ก็พูดมาคำบอกโอ้พี่ชาติ หนังสือพี่ชาตินี่โชคดีจริงๆนะได้อาจารย์คารวะที่ถือว่าดังที่สุดในประเทศไทยตอนนี้มาลง ก็คือถ้าอาจารย์แขก คุณใหญ่นี่ไม่จำเป็นต้องมาเชียร์อาจารย์แขกให้ผมได้ยินนะ แต่ท่านบอกเลยว่าท่านจับตาดูมานานแล้วว่าปัจจุบันตั้งแต่ย้อนมาเนี่ย เป็น10 ปีเนี่ย ไม่เคยมีใครดังเกินอาจารย์แขก แต่ หนังสือแม่นาคเนี่ยส่วนหนึ่งมีลูกศิษย์ลูกหาคือของท่านอาจารย์แขกมาช่วยจริงแฟนแม่นาคมีหลักหมื่นท่านอาจารย์แขกมีลูกศิษย์ลูกหาหลักหมื่นนะฮะสองแรงแข่งขันมาประชันกันหนังสือผมจะมียอดขายสูงที่สุดนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆนะฮะที่มีความเมตตาช่อง YouTube ผมแฟนหนังสือแม่นาคที่ควักเงินตั้ง40 บาทซื้อหนังสือผมเนี่ยได้บูชาของดีๆใช้นะครับเพื่อนๆผมอยากจะให้บูชาวัตถุมงคลนะฮะก็คือ องค์เสด็จปู่ราหูผ่าตะวันเหนือดวงเราต้องกำหนดดวงชะตาเราเองได้นะครับหลายคนเนี่ยคิดว่าโอ้โหอยากจะทำอาชีพนี้ แต่ว่ามันไปไม่ถึงบารมีไม่ถึงดวงไม่ถึง เชื่อกันว่าพระพรหมที่จริงแล้วพระพรหมท่านไม่ได้ยุ่งเราหรอกแต่เราวาสนาไม่ถึงนะฮะตอนนี้สานฝันให้เป็นจริงก็คือองค์เสด็จปู่พญาราหูผ่าตะวันเหนือดวงเนี่ย วัตถุมงคลนี้รายการเบาๆนะครับผมเอื้อมถึงเพื่อนๆก็เอื้อมถึงนะครับพันเดียวนะฮะจัดส่งวันต่อวันโดยท่านอาจารย์เป่าอาจารย์คารวาสหญิงเหมาซานเบอร์หนึ่งของสยามประเทศเช่นกันนะครับ เอาละครับเพื่อนๆก็เตือนสติไว้นิดนึงนะฮะขออนุญาตนะฮะใช้คำว่าขออนุญาตเตือนไว้นิดนึงว่าการบูชาวัตถุมงคลสายพรายอะไรก็ตามนะฮะอย่าบูชานะครับถ้าหากว่าไม่ใช่เป็นของพระเกจิที่มีวิชาอาคมมีไสยเวทอย่างแท้จริงอย่าบูชาเป็นอันขาดเพราะความหายนะจะเข้าหาตัวเรา วิญญาณที่ถูกกักขังและจะมาลงกับเราอย่างแสนสาหัส และเช่นเดียวกันครับ การกำหนดชะตาชีวิตของเราเราต้องกำหนดชะตาชีวิตเราเองได้เราต้องการจะไปซ้ายไปขวามีอาชีพทางด้านนี้อาชีพนี้ต้องมีความเจริญรุ่งเรืองเพราะเราชอบเนี่ยใจรักเป็นทุนอยู่แล้ววัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกมันตัดสยามอาจารย์ใหญ่ของผมเนี่ยช่วยเพื่อนๆได้ก็คลิปนี้ขอเสนอวัตถุมงคลพญาราหูผ่าตะวันเหนือดวงนะครับและวันที่23อีกไม่กี่วันนะฮะท่านอาจารย์เป่านะฮะ แจ้งมายืนยันมานะฮะว่าการจุดตะเกียงนะฮะการจุดตะเกียงที่จะเป็นพิธีมหามงคลนะฮะโดยเอา ยานของท่านทามกงเยี่ยนะฮะซึ่งเป็นเทพเจ้าที่ชาวจังหวัดตรังให้ความเคารพบูชาเป็นอย่างมากเลยนะถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดตรังนะฮะ ท่านจะเชิญองค์ทามกงเยี่ยให้มา อยู่ในดวงตะเกียงแล้วเอาดวงของเราเนี่ยไปใส่ในตัวเกียงด้วยนะฮะเสียค่าทำพิธีแค่1,000 เดียวนะครับแล้วจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเท่ากับว่าเรามีพระประจำวันเกิดเทวดาประจำวันเกิด พร้อมๆกันหนึ่งเรามีพระประจำวันเกิดอยู่แล้วองค์ธรรมกงเยี่ยนี้จะเป็นเทวดาประจำวันเกิดอีกองค์หนึ่งที่มาอยู่ในตัวเรา ยกกำลังสองอ่ะเราทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับเพื่อนๆ
นี้ มันก็จะเป็นวัตถุมงคลที่ เราเฝ้ารอเลิกมาอย่างยาวนาน
อืม
เฝ้ารอเลิกอะไรครับอาจารย์
เฝ้ารอเลิกนี้มาอย่างยาวนาน
อืม
คือเราได้ทำการปลุกเสก
อืม
วัตถุมงคลชิ้นเนี่ย
อืม
มาแล้วอย่างน้อยห้าครั้ง
อืม
ห้าครั้ง
ห้าครั้งห้าครั้ง แต่เราก็ไม่ได้เอามาออกรายการ
ค่ะ
ก็เสกเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ
ใช่ ห้าครั้งแต่เราไม่ได้มาออกรายการ แล้วก็ในครั้งเนี้ย มันจะมีเลิก ซึ่งตรงกับวันที่20 เมษายน 25
หกหก
หกหก
20 เมษาใช่ไหมอาจารย์
20 เมษายนพฤหัส
อ่า
ตรงกับดาวพฤหัส20
อ่า
เมษายน
ค่ะ
อ่า
2566 ซึ่ง มันจะเกิดปรากฏการณ์เรียกว่า สุริยคราส
อืม
สุริยคาต
ราหูอมพระอาทิตย์
อ่ะ
อ๋องี้ตอนกลางวันสิ
ราหูอมพระอาทิตย์
ราหูลม
ในเวลากลางวัน
เออกลางวัน
อืม
สุริยคราส แล้วก็ด้วยราหูอมพระอาทิตย์ในวันพฤหัส
วันครู
วันพฤหัสและหลังครั้งยังเป็นพฤหัสแรกข้างขึ้นเดือน6ด้วย
อืม
โอ้โห
ซึ่งพฤหัสปกติพฤหัสแรกข้างขึ้นเดือน6เนี่ย
อืม
ในตำราวิชาไทยถือว่าเป็นวันครูอันยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
ครูยิ่งใหญ่
เป็นวันที่ดาวพฤหัสมีฤทธิ์ที่สุด
โอ
แล้วก็ยัง้คาดอีก
แล้วก็ยังเกิด
สุริยคาตอีก
สุริยคราสราหูอมด้วย
โอ้โห
ในวันนั้นเนี่ยในตำราทุกตำราในสายทุกสายเลย บอกว่าวันนี้เป็นวันที่
แรง
ดีที่สุด
ในการวิชาเสกราหูไหม
ในวิชาทุกวิชาเลย
ทุกวิชาเลยอาจารย์โอ
ทุกวิชา
โอ้
ไม่ว่าจะทำน้ำมนต์อาบไม่ว่าจะเสกวัตถุมงคล
้
ไม่ว่าจะปลุกตัวแต่งทับเครื่องรางทั้งทุกชนิด
โอ้
ถ้าทำในวันนี้จะได้พุทธคุณของเลิกในวันเนี่ยค่อนข้างรุนแรง
อ๋อเรื่องในวันที่อาจารย์บอกค่ะ
เลิกในการทำเนี่ย
อืม
อ่าอ่า
ค่อนข้างรุนแรง แล้วก็เราเองเนี่ย ชำนาญวิชาพญาราหู
ใช่
ค่ะ
เป็นวิชาแรกที่เรียน
อืม
เป็นวิชาที่เราเห็น คุณประโยชน์
อืม
คุณประโยชน์ยังไงเนี่ย เราจะมาอธิบาย
อธิบาย
รีรันให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ถ้าราหูอมพระอาทิตย์ในข้างขึ้นเดือน6พฤหัสเนี่ย
อืม
ถือว่าเป็นราหูที่มีฤทธิ์ที่สุด
ที่สุด ดีฤทธิ์ที่สุด
ที่อยู่เหนือกาลเวลาได้
กาลเวลาอืม
ทำให้ผู้บูชาเนี่ย วันกาลเวลาไม่ส่งผลร้าย
อืมอืม
เราก็เลยได้ทำราหูเนี่ยขึ้นมา
ครับ
ตั้งใจจะทำราหูนี้ขึ้นมาในวัน
อืม
พฤหัสแรกข้างขึ้นเดือน6คือวันที่20 เมษายน
อืม
ครับ
ที่จะถึงนี้
ครับ
โดยการที่เราเอาเนื้อโลหะเนี่ยเนื้อโลหะเนี่ยเนื้อโลหะเนี่ย เนื้อนี้ ก็เอาเนื้อชินในกุพระทั้งหมด ในกุเก่าๆทั้งหมดรวมกับเนื้อสังควานอน เป็นเนื้อโลหะโบราณ
ค่ะ
คือเอาชินที่อยู่ในพักพระล่วงพระเก่าๆทั้งหมดเลย
ได้ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
กับชินสังกวานของอาจารย์เองอืม
สังควานอนแล้วก็ใส่ เนื้อชินวัชรธาตุ
ที่เป็นชนะธาตุด้วย
ก็คือเป็นเหล็กไหลประเภทหนึ่งที่เรียกจากในหินออกมา
อ่า อ่า
ก็คือในเนื้อชินวัชรธาตุแล้วก็ผสมเงินยวง
เงินยวง
อืม
ผสมเงินยวงลงไปด้วย
ครับ
โดยนำมาหล่อเป็นราหู เนี่ยราหูพิมพ์นี้
อืม
พิมพ์นี้ เป็นราหูพิมพ์นี้
ครับ
ซึ่งราหูพิมพ์เนี่ย เราได้ทำมาหลายครั้ง
อ่า
ในพิมพ์นี้นะ
ค่ะ
หลายเลิกหลายเลิก
ค่ะ
เราได้ทำมาหลายครั้งก็คือตั้งแต่ราหูค้นทรัพย์
อ่า
อืม
แล้วก็
ราหูอมดวง
แล้ว
คือสมายัน
คีสมายัน
ราหูกีสะมายันก็คือตัวนี้หมดแยกโดยใช้โค้ด
อ่า แล้วก็จานไม่เหมือนกัน
มันจะใช้โค้ดไม่เหมือนกันแล้วก็
อ่า
ใช่
จานไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่า
ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวเราจะแยกโค้ด
อืม
อืม
เราจะแยกโค้ดแล้วก็จานหลังไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อืม
อืม
ให้รู้ว่าเป็นราหูในชุดนี้ขึ้นมา
อืม
เราสร้างทั้งหมดเนี่ย 1,200 องค์
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้
โอ้โห
1,200 องค์
อ๋อ
ถามว่าราหูที่จะต่างจากราหูที่เรา
นั่นแหละ
ถูกต้อง
เคยสร้างทั้งหมดยังไง
คำถามยอดฮิต
ถูกต้อง
อันนี้คือราหูที่พกเอาไว้ติดตัว
แน่นอน อืม
และจะอยู่เหนือกาลเวลาก็คือสุริยันและจันทราไม่ส่งผลร้าย
ไปแล้วหูตั้งต้น อืม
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 ที่ผ่านมาเนี่ยราหูค้นทรัพย์เรื่องเงิน
ค่ะ
หาเงิน
ราหูมีฤทธิ์
อืม
ก็คือแค่หนุนดวงกับดวง
ค่ะ
อืม
แต่เนี่ยถ้าเราพกเนี่ย กาลเวลาคือสุริยันและจันทราไม่ส่งผลร้าย เขาเชื่อว่าเยาข้อหามยามร้ายดวงตกทั้งหมดมาจากวันเวลาเลิกยาม
อืม
อืม
แต่ในการที่จะทำให้ได้ผลจริงเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึง ที่มันจะได้ตามนั้นเพราะมันถูกกำหนดด้วยฤกษ์
อืม
ซึ่งฤกษ์เนี่ยมันมีอยู่เท่านี้แหละพฤหัสแรกข้างขึ้นเดือน6ปีนี้เท่านั้นด้วย2566
อาจารย์ถ้าหมดเลิกเนี่ยมันจะมาอีกทีอย่างเงี้ยวันไหนอะอีกนานไหมอาจารย์
เป็นร้อยปี
เป็นร้อยปีเลยอาจารย์
เป็นร้อยปีที่ราหูจะกลับมาจะอมวันพฤหัสแรกข้างขึ้นเดือน6อ่ะ
อ๋อ เออนั่นอ่ะ
อีกเป็นร้อยปี
เป็นร้อยปี
เป็นร้อยปี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นวัตถุมงคลในตำนานแค่ 1,200 องค์
ก็คือถ้าไม่ได้ชุดนี้ก็ไม่มีแล้วล่ะเพราะร้อยปีเราคงไม่อยู่แล้ว
อืม
ไม่มี
ล่ะหลาย
อืม
แล้วไม่มีแล้วแน่นอน
ร้อยปี อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราได้ผสมเนื้อหามวลสารที่เป็นเทพสุดในเนื้อชินวัชรธาตุเนื้อเจ้าน้ำเงิน
อืม
เนื้อสังกวานอน
พักกูเก่า
เนื้อตะกั่วเนื้อพระกูเก่าทั้งหมด
อืม อืม
เอามาหลอมที่มีทั้งหมดแล้วก็ทำเป็นราหูเล็ดล็อตนี้ขึ้นมา
อืม
เพื่อรอเลขเสิร์ฟเลขที่จะลงจาน
ค่ะ
ในวันพฤหัสแรกข้างขึ้นเดือน6
อืม
20 เมษายน
อืม อืม
ซึ่งเราคำนวณว่าน่าจะได้ 1,200 องค์
อืมอืมอืม
1,200 องค์
ทั้งหมด
1,200 องค์คือมวลสารที่อาจารย์เก็บคือหมดเลย
หมดเลย
ได้1,200 องค์เนี่ยนะ
ได้1,200มันได้เท่านี้แหละ
โอ้โห
มันได้เท่านี้มันได้เท่านี้ 1,200 องค์
อืม
เราก็จะจาน
ราคาค่ะอาจารย์
แล้วก็มีกล่องเรียบร้อย
เอามีกล่องให้จานให้
อืม
มีกล่องมี
เรียบร้อย
ค่ะ
กล่องมีจานเรียบร้อย
แล้วก็โค้ดไว้เหมือนเดิม
ใช่มีโค้ดไม่เหมือนเดิม
เพื่อวันหน้าแยกได้ว่าอันนี้เลิกไหนเลิกไหนเลิกไหน
ใช่ใช่ใช่
อืม
ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่สนใจ ก็อย่าช้า
อืม
มีแค่ 1,200 องค์
ในราคา
อืม
องค์ละ 1,000 บาทเอง
โอ้โห
อ้าว
องค์ละ 1,000 มีแค่
ถูก
หมดแน่
1,200 องค์
เออ
หมดแล้วก็หมดเลยซึ่งปัจจุบันนี้ราหูเก่าๆแพงมาก
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
นะราหูเก่าๆเราแพงมากโดยเฉพาะเนื้อนี้ด้วยแพงมาก
อืม อืม
แล้วก็เนื้อเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ทำปลอมไม่ได้หรอก
อืม
อืม
เพราะเนื้อมึงไม่สามารถไปหามวลสารมาหลอมได้แบบจังแขกหรอก
ใช่
อืม
รับประกันทำไม่ได้
ครับ
เพราะนั้นเนี่ย ถือเป็นวัตถุมงคลที่ ทิ้งทวนของราหู
ทิ้งทวน
เพราะว่าถ้าเลิกอื่นมันก็ไม่ได้เลิกนี้แล้วไง
อ๋อ เรื่องนี้ไม่มีแล้วทำไม่ได้
เลิกอื่นมันต้องทำราหูคู่เท่านั้นน่ะถึงจะได้ผล
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อแบบชิ้นเดียวไม่มีแล้วอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
ยากใช้ได้ผลแบบ
อืม
100% แบบนี้ยาก
อืม
ต่อไปก็คือถ้าราหูออกมาจะเป็นราหูคู่หมดใช่
ต้องเป็นสองฝา ต้องเป็นสองฝา
อืม
ราหูเดียวทำยากแล้ว
อ่าอ่า
ทำให้เห็นผลจริงยาก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในราคา 1,000 บาทใครจะเช่าก็ว่าไป
อ่า
ค่ะ
ซึ่งสำหรับผู้ที่สนใจอยากครอบครองราหูอมฤตรุ่นผ่าตะวันเหนือดวงที่สร้างเพียง 1,200 องค์รุ่นนี้ ก็สามารถทำการบูชาได้แล้วที่เพจมันตระสยามและเพจพระเครื่องมีตังทุกสาขา รีบหน่อยนะครับก่อนจะหมด